เอ ศุภชัย ยกอั้ม พัชราภา คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ไม่มีใครแทนที่ได้
คนที่รักพี่อ้ำตั้งแต่รุ่นโตจนถึงรุ่นเด็กก็ยังรักอยู่ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพี่เอเลยบอกว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆ
เอ ศุภชัย ให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงเพื่อนรักและนักแสดงซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงไทย อย่างอั้ม พัชราภา เป็นคนที่ยืนอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงมายาวนานอย่างไร้ข้อกังขา ตลอดระยะเวลาถึง 28 ปี นับตั้งแต่วันที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2540 จนถึงวันนี้ชื่อของอั้มยังคงเปล่งประกาย ไม่ต่างจากวันแรกที่เธอปรากฏตัวต่อหน้ากล้องเลยทีเดียวค่ะ
คนที่รักพี่อ้ำตั้งแต่รุ่นโตจนถึงรุ่นเด็กก็ยังรักอยู่ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพี่เอเลยบอกว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆ
ตลอดเส้นทางบันเทิงของอั้ม เธอได้ฝากผลงานเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบทบาทนางเอกในละครดัง อย่างดาวพระศุกร์ คู่แค้นแสนรัก เมียหลวง เพลิงพระนาง รวมไปถึงงานภาพยนตร์และโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งล้วนแต่ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับจากผู้ชมอย่างอบอุ่น